พี่ ส่องพระหลวงพ่ออะไรอยู่อะครับพี่
หลวงพ่อเกษมกองพันลำปาง2 6
อ๋อโอ้
อันนี้ชุดกรรมการเลยนะเนี่ย
โห
มีสามเนื้อเงินนวะทองแดง
เหรียญรุ่นนี้สวยมากเลยพี่
ใช่
เออเหรียญรุ่นเนี้ยเขาแยกบล็อกไหมพี่
แยกสิไอเนี้ย
เอาเหรอ
เนี่ยพี่มีครบสามบล็อกเลยนะ เหรียญทองแดงนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะกบนี่อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดู
อ๋อ
กบแยกเป็นยัง
แยกไม่เป็นพี่รู้อย่างเดียวว่าเก๊แท้
แยกไม่เป็นเหรอ อืม แยกบล็อกมีสามบล็อกส่วนใหญ่เราจะดูที่ เดี๋ยวบอกกบก่อน มันจะมี บล็อกแรกบล็อกแรกบางทีเขาเรียกบล็อกธรรมดา
บล็อกแรกบล็อกธรรมดาอ่ะ
หนึ่งนะบล็อกแรกสองจะเป็นบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกทองคำใช่สามก็คือบล็อกหลังแตกมีสามบล็อก
บล็อกทองคำ แล้วถ้าพูดถึงอ่ะเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันหมดอ่ะบล็อกไหนแพงสุดพี่
โอ้นั่นน่ะดิ น่าจะเป็นบล็อกทองคำหรือเปล่าวะกบ
อ
บล็อกทืองคำกับบล็อกหลังแตกพอๆกันมั้ง
ม ผมขายไปผมไม่เลือกบล็อกเลยราคาเดียวกันหมดโอ้แสดงว่ามัน
อ้าวแล้วกบแยกบล็อกไม่เป็นนะดิ
ใช่แสดงว่ามันกินของผมไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวกบ
ผิวสวยๆเลยพี่
เออถ้าผิวลุ้งได้ราคาแพงขึ้น
ก็เดินตลาดอะเจอบ่อยพี่
แต่อันดับแรกเราต้องแยกบล็อกให้เป็นก่อน
อ
เราถึงจะขายไม่ตกราคา
ืม งั้นพี่สอนผมดูหน่อยดีกว่าวันเนี้ยพี่
เนี่ยเหรียญทองแดงเนี่ยเป็นบล็อกธรรมดากบดูนะ
ธรรมดา
อันดับแรกดูนี้กบด้านหน้านะดูด้านหน้าก่อนดูตำหนิของเหรียญก่อนแล้วกันเนี่ย ยันมีเส้นแตกนี้
อืม
ยันแถวบนนะ ตัวสุดท้ายมีเส้นแตกคมๆ เดี๋ยวก่อนนะพี่ให้ดูชัดๆนี่ เส้นแตกคมๆต่อไปสังเกตพื้นเหรียญนะกบ พื้นเหรียญจะมีเส้นสายฝนลางๆเป็นเส้นตรงนะ
เหรียญ
นี่ เส้นเฉียงๆอ่ะ
อ๋อพี่
เนี่ย ที่พื้นเนี่ยแบบนี้ ต่อไปดูอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเส้นคมชัดเลยเนี่ยเส้นนี้ เห็นลางๆนะเส้นเล็กๆบางๆแต่คมชัด เดี๋ยวให้เห็นชัดๆก่อน นี่เส้นนี้ มีเส้น แตกในแนวตรงแล้วก็ ในแนวตรงเนี่ยหลายเส้นที่พื้นนะ แล้วก็ วิ่งมาจากขอบมาที่หูเหรียญเนี่ยหนึ่งเส้นคือเส้นนี้ คมชัดนี่ ต่อไปฝั่งนี้ มีเส้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่พื้นเนี่ย เส้นนี้คมชัดนะ
อืม
โค้ดเป็นโค้ดตอก นี่ ต่อไปดูด้านหลัง นี่คือบล็อกธรรมดานะ ด้านหลังตัวหนังสือจะเส้นของตัวหนังสือ ค่อนข้างเล็กสำหรับบล็อกธรรมดานะ เนี่ยเส้นตัวหนังสือจะค่อนข้างเล็กถ้าเทียบกับบล็อกอื่นเดี๋ยวเราค่อยดูบล็อกอื่นต่อ ทีนี้วิธีสังเกต ดูเส้นนี้นี่มีเส้น สองเส้นเหมือนรางรถไฟนี่นะ คมชัดนะเนี่ย นี่สองเส้นนี้ เนี่ยอันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหมพี่อย่างนี้
สังเกตขอบด้วยนะเนี่ยขอบด้านหลังจะมี เหมือนรอยตะไบนี่นะเนี่ยเห็นไหม จะมีเหมือนรอยตะไบ เนี่ยเหรียญแท้จะเป็นแบบนี้ รอยตัดเดี๋ยวคอยดูพร้อมกันแล้วกันเป็นตัดฉีก รอยตัดเป็นแบบตัดฉีกนี่คือบล็อกธรรมดานะ ต่อไปเป็น เหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเนื้อนวะนะกบเนี่ย
ยังนวะอ่าพี่
เหรียญนี้จะเป็นบล็อกทองคำ บล็อกทองคำเริ่มจากดูเส้นนี้ก่อนมีเส้นนี้เหมือนกันนะเนี่ย ที่ยันเนี่ยมีเส้นแตกคมชัด ต่อไปดูที่พื้นพื้นเริ่มไม่คมแล้ว ไม่เห็นเส้น สายฝนที่พื้นแล้วนะแต่จะเห็น เส้นเสี้ยนที่เกิดจากการปั๊มกระแทกเนี่ย คมชัดค่อนข้างคมเลยเนื้อนวะ แล้วก็ อันนี้เป็นบล็อกทองคำจุด ดูอีกจุดหนึ่งนะกบเนี่ย
อ่าพี่
ดูจะมีเนื้อเกินที่ใต้หูเหรียญนี้นะ เนี่ย ถ้ามีเนื้อเกินบริเวณเนี้ย
อ๋อ
เป็นบล็อกทองคำนะเนี่ยสังเกต
อ๋ออันนี้ไม่มี
ใช่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาไม่มีบริเวณนี้จะไม่มีเนื้อเกิน
บล็อกธรรมดานี่ไม่มี ใช่พี่
ต่อไปเส้นที่พื้นก็จะไม่เหมือนกัน เนี่ยค่อน โค้ดเป็นโค้ดตอก ทีนี้มาดูด้านหลัง จุดสำคัญ อีกจุดหนึ่งของการดูบล็อกทองคำให้ดูเนื้อเกินบริเวณนี้ เนี่ย ตรงนี้จะมีจุดเล็กๆจุดเล็กๆเนี่ย
อืม
เป็นเนื้อเกิน แล้วก็ให้สังเกตว่าตัวหนังสือจะขนาดอ้วนขึ้น ตัวหนังสือเนี่ย ตัวหนังสือจะขนาดอ้วนขึ้นถ้าเทียบกับ บล็อกธรรมดาหรือบล็อกแรกนะแล้วก็ที่พื้นเนี่ย จะมีเส้น เสี้ยนกระจายวิ่ง คมชัดหลายจุดเลย เนี่ยพื้นไม่เหมือนกันเห็นไหมกบ
อ๋อจริงไม่เหมือนด้วยพี่
มีเส้นที่พื้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เยอะเลยอันนี้ไม่มี
บล็อกนั้นจะไม่มี เนี่ยดู อันนี้คือบล็อกทองคำนะ
ทองค
รอยตัดเดี๋ยวคอยเปรียบเทียบกันแล้วกันเอาต่อไป อีกบล็อกหนึ่งใช่ไหมองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะกบ
ำเนื้อเงิน
เนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะ ดูข้างหลัง เหรียญนี้ถ้าผิวได้แบบนี้นะโอ้โหโคตรได้ราคาเลยนะเห็นข้างหลังไม่กบ แต่ว่าลูกค้าเขาเก็บไว้ไม่ดี
อืม
เหมือนกับว่าเขาเปิดฝากล่องไว้อะ
อ๋อมันเลยนำเป็นด้านหน้านะพี่เนาะ
ใช่ เริ่มดู เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเหรียญนี้จะเป็นบล็อกเขาเรียกบล็อกหลังแตกนะ
แตก
บล็อกหลังแตกนี่บล็อกหลังแตกให้ดูบริเวณนี้ เส้นแตก มีเส้นแตกจากกงจักรเนี่ย
อ๋อ เห็นแล้วพี่
วิ่งเข้ามากลางเหรียญ เนี่ยเส้นแตกตรงนี้ เขาเรียกบล็อกหลังแตก เอาดูตำหนิด้านหน้าก่อน เนี่ยยันนี้มีเส้นขีดเหมือนกันเนี่ย มีเส้นขีด ต่อไปสังเกตที่พื้นบล็อกนี้กับบล็อกแรกใกล้เคียงกันนะกบแต่ว่าบล็อกนี้เส้นพื้นที่วิ่ง เส้นที่พื้นอ่ะจะคมชัดกว่าบล็อกแรกนี่เห็นไหม สายฝนคมเลย
อ๋อ
คมเลยเนี่ย ชัดมากนะพี่เคยเห็นเหรียญปลอมนะกบเขาทำด้วยนะเส้นนี้แต่จะทื่อๆไม่พลิ้วแบบนี้ เนี่ยเส้นที่พื้นคมชัด ต้องคมชัดแบบนี้นะ ต่อไปมาดูอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งจำเส้นนี้ได้ไหมเนี่ยเส้นที่วิ่งมาที่หูเนี่ยของเหรียญบล็อกแรกอ่ะ
อ่าอ่าพี่
เส้นบล็อกนี้จะคมกว่านะ เนี่ย แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งเหมือนกากบาทอ่ะ เนี่ย บล็อกนี้เส้นนี้จะคมกว่าบล็อกแรก เห็นไหมเส้นที่วิ่งมาที่หูเนี่ย
อ่าเห็นแล้วพี่เนี่ย
สังเกตว่าจะมีอีกเส้นหนึ่ง ขีด ตรงลงมา ตัดกันเหมือนกากบาทเนี่ย
ใช่ใช่พี่
คมเลย ดูไม่ยากเหรียญรุ่นนี้ต่อไปดูโค้ดโค้ดต้องเป็นโค้ดตอก คมชัด บล็อกนี้ให้ดูเส้นข้างล่างนี้ด้วยนะ เนี่ยเส้นข้างล่าง จะเป็นเหมือน เดี๋ยวพี่หาดูเหมือนวงเดือนอ่ะมีเส้นขีดคมชัด ถ้าเป็นบล็อกแรกไม่คมนะเส้นเนี้ยเส้นขีดในแนวขวางเนี่ย
อืม
คมชัดเลยบล็อกนี้
เห็นแล้วพี่
บล็อกนี้คือบล็อกหลังแตก ต่อไปดูด้านหลังนะกบ ด้านหลังบล็อกหลังแตกใช่ไหมก็ต้องดูว่าหลังแตกยังไงนี่เส้นแตก เส้นแตกคมชัดเห็นไหม
โอ้โห
เส้นแตกนี้คมชัดเหรียญปลอมมีนะกบแต่จะแบบแตกแบบ ทื่อๆทื่อๆ เนี่ยเส้นนี้คมชัด เส้นแตกคมชัดเนี่ย เริ่มตั้งแต่ขอบเหรียญผ่ากงจักรผ่าคำว่าพันเนี่ย มาจนถึงกลางเหรียญ ต่อไปจุดสังเกตบล็อกนี้นะกบนะให้ดูตรงนี้นะ ให้ดูจุดเล็กๆเนี่ย เห็นยันนี้ไหมเฮ้ยอันนี้เขาเรียกอะไรวะกบ ดอกอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไร
อ๋อที่อยู่ใต้ที่เป็นดอก
นี่จะมีจุดเล็กๆคมชัดอยู่บริเวณนี้นะเนี่ย
เรียกดอกอะไร
เห็นไหมจุดเนี้ยคมชัดบล็อกนี้จะต้องมีจุดนี้นะ เนี่ยจุดเล็กๆคมชัด เดี๋ยวพี่ขยายให้กบดูหน่อย เนี่ยกบ จุดเนี้ยคมชัด
อืมเห็นแล้วพี่
แล้วก็เลื่อนมามีจุดหนึ่งเนี่ยคมชัด เนี่ยคม ว่าไงครับเฮีย
ว่างดีครับ
สวัสดีครับรอแป๊บนึงนะเฮียรอแป๊บเดียวครับ
ได้ครับ
อ่ะ
อ้าวคุณกบ
เนี่ยคมชัด
สวัสดี
ผมเจอ
เลย
ครับ
ตลอดเลยผมดูในไลฟ์
อ่ะ ต่อไปดูนี้นะ
<laughs> เออเห็นข้างหลังจำได้เลย
ขอบเหรียญ มีเส้นเหมือนกันเนี่ยมีรอยมีเหมือนรอยตะไบ้เนี่ย
โอ
เหมือนกันคมชัดนะกบ เหมือนกันทุกเหรียญ
ใช่ครับพี่
ขอบข้างนะรอยตัดก็เดี๋ยวเราก็เปรียบเทียบทีเดี๋ยวดูพระเฮียก่อน